สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางจะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะก็คือว่าอ่าจ๋าลองจับดูนะคะ ตัวเลขทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของกุยสอเก้านะคะแอดอุทัยแล้วก็โอ้หลายเจ้านะคะ ตอนนี้ที่ลงให้มานะคะ แล้วคราวนี้จ๋าจับมาอ่ามาชนดูนะ มันจะมีเลขอยู่แค่ชุดเดียวนะคะ ที่แบบว่าชนแล้วคราวนี้ก็ทุกเจ้าเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ก็สิบเจ้านะคะที่สิบสำนักอะที่เขาชนให้นะคะ แล้วคราวนี้ก็เลยเอามาไว้เป็นแนวทาง แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบเลขนี้ก็ดูดูเอาไว้เป็นแนวทางทั้งหมดเลยนะคะ เผื่อว่านะเผื่อว่ามันจะเข้านะคะ อย่างงวดที่แล้วอ่ะจะจะก็ซื้อห้าเจ็ดมาใช่ไหมงวดก่อนนู้นห้าเจ็ดเจ็ดห้านะ แล้วคราวนี้ก็ลองตามดูอีกหนึ่งงวดนะคะ มันก็ออกอันเนี้ยนะ ก็เป็นเป็นเป็นเพียงแค่ความชอบเนาะอ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะคะ แล้วจ๋าจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าตัวไหนที่จ๋าจับชนแล้วนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางที่จะเริ่มกันในวันนี้เนาะจะเป็นชุดที่ว่าเน้นล่างบนเลย ชุดสองตัวนะจะมีหกเจ็ด เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ด ซึ่งสองหางอ่ะจะเน้นเลยนะคะ เน้นๆเนาะก็แค่สองชุดแค่นั้นเนาะเพราะว่างวดที่แล้วอ่ะเข้ามาเหมือนกันนะคะสำหรับเลขชุดนี้ อ่าต่อมานะคะห้วยขาแข้งเนาะลงวันที่สองกันยาสามชุดล่างอย่างเดียวหกหก หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดซึ่งงวดนี้จะเบิ้ลหรือเปล่านะเพื่อนๆก็ต้องลองลุ้นดูถ้าให้เพื่อนๆนะคะดูก็ให้ดูเน้นที่หกเจ็ดเอาไว้ก่อน ต่อมา ล่างเม็ดเดียวนะตามต่องวดสามไม่มาเลิกตามได้เลยนะคะแอดต่าย งวดนี้ให้มาเจ็ดหกเช่นกันนะคะงวดวันที่สิบหกกันยาหกสี่เนาะ ผิดถูกเราก็ต้องขออภัยกันด้วย อ่ะสำหรับกุยสอกาวอ่ะชุดของกุยสอกาวเนาะงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกันยาเข้าเจ็ดห้าซึ่งเป็นตัวเน้นด้วยนะคะ แล้วคราวนี้งวดวันที่สิบหกกันยานะคะวิ่งล่างนะคะแปดกับเจ็ด จะเน้นที่แปดนะชุดสองตัวนะให้มาห้าแปด เจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดแต่ถ้าเบิ้ลระวังที่แปดแปดนะคะแต่ว่าเน้นเน้นเลยนะคะเน้นคักๆเลยจะเป็นแปดเจ็ด เจ็ดแปด ส่วนชุดสามตัวนะ เน้นที่หกสองเก้า และสี่หกขออภัยค่ะสี่เก้าสองเนาะหกสองเก้าแล้วก็สี่เก้าสองของกุยสอเก้าเนาะแต่ถ้าชุดสามตัวทั้งหมดเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ว่าให้เพื่อนๆอ่ะ เลือกตัวที่ชอบและก็ตัวที่ใช่แต่เน้นหนักๆอ่ะจะอยู่ที่หกสองเก้า ต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะรัฐบาลไทยงวดนี้ลงให้ไวนะ แปดหนึ่งหกกับสองหนึ่งเจ็ดนะชุดสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสองสามห้าอ่าโชคจะเป็นของทุกคนนะ ต่อมาสำหรับของแอดดุยงวดวันที่สิบหกกันยานะคะคือห้าเจ็ดกับหกหกตัดออกนะแต่ถ้าตัวเน้นจะเน้นที่ห้าแปด หกแปดแล้วก็แปดศูนย์ใช่ไหมอ่าตัวกันนะคะจะเป็นหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์ตัวตัวเต็มเลยห้าหก หกเจ็ดนะคะ อาตมานะคะสำหรับแอดอุ้ยอ้ายนะ วันนี้นะจะจะเน้นที่ห้าหกแปดอันนี้ตัวเน้นนะคะชุดสองตัวเน้นที่ห้าแปด แล้วก็หกแปดนะ อ่าชุดสามตัวสองตัวทั้งหมดอ่ะเพื่อนๆก็จับเอาได้เลยของแอดอุทัยนะคะงวดนี้สองตัวบนนะห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสามแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสามซึ่งอันนี้จะเป็นชุดสองตัวบนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะอีกหนึ่งตัวจับใส่เลยประกบคู่กันไปเลยนะคะ ถ้าสมมุติชอบแปดก็ห้าสองแปด ห้าสามแปดประมาณนี้ สำหรับเลขนี้นะอ่าอย่าลืมพระอรหันต์ในบ้านนะนกนำโชคห้าสาม เก้าสาม ห้าเก้า แปดสามแล้วก็เก้าแปดชุดสามตัวนะสามห้าเก้ากับสามเก้าแปดนะคะ ต่อมา เลขนี้นะคะ คนมักหวยเนาะงวดวันที่สิบหกเดือนเก้า ชุดแนวทางให้มาห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด หกสาม หกสี่แล้วก็หกเจ็ดทั้งหมดหกชุดนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนก็ให้เพื่อนๆเน้นเอาไว้เลยนะแต่ว่าอ่าเจ็ดแปดกับหกเจ็ดติดมานะแอดสามารถ อ่ะสำหรับแอดสามารถวันนี้นะให้มาเน้นๆที่หนึ่งสี่สอง ชุดสองตัวนะสี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่สองบนล่างวิ่งรูดสี่นะคะ อ่าชุดของแอดสามารถเนี่ยจะเน้นอยู่แค่หางเดียวแค่นั้นนะคะชุดสามตัว อ่าต่อมานะคะสำหรับเลขนี้ งวดวันที่สิบหกกันยาบนนะเด่นเจ็ดกับเก้า ชุดสามตัวเก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่ง เก้า เจ็ดนะอันนี้จะเป็นหางเดียวแหละแต่ว่าคู่โต๊ดนะจับให้ล่างเด่นเจ็ดนะศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดแล้วก็สอง เจ็ด อ่างวดนี้นะไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะวันที่สิบหกกันยายนศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ดอย่าลืมคู่โต๊ดด้วยนะคะศูนย์ เจ็ดก็เจ็ดศูนย์แล้วก็สาม เจ็ดก็อย่าลืมเจ็ดสาม ต่อมานะคะสำหรับปรเมืองในความลับเนาะชุดคำนวณงวดนี้นะวิ่งรูดแปด หกฟันแปด ชุดสามตัวเก้า แปด หกชุดสองตัวนะจะเป็นเก้า หก แปด หก เก้า แปด แปด แปดแล้วก็หก หกแต่ถ้าอ่าเป็นตัวตัวเต็มเลยนะคะทั้งหมดนะจะเป็น เจ็ดจะเป็นเก้าเป็นแปดแล้วก็เป็นหก อ่าของแอดกอนนะงวดที่ผ่านมานะอ่าเข้านะคะเจ็ดห้าคือจะเป็นตัวเน้นอ่ะชุดนี้ดังแน่เน้นเน้นเลยนะคะเจ็ดห้าวันนี้นะชุดสามตัวขอเน้นไว้ก่อนนะเจ็ดห้าเก้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดห้าหก เจ็ดหกห้านะเน้นที่เจ็ดห้าหกนะคือหกกับเก้าตัวเดียวกันเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นคู่โต๊ดด้วยละกันนะคะชุดนี้ดังแน่นอนดังแล้วก็อย่าลืมจัดหนักๆไว้นะคะ คนนครศรีต้องลองถึงจะรู้นะคะสี่เจ็ดเจ็ดอ่าสองตัวเจ็ดเจ็ดจะเบิ้ลหรือเปล่านะคะล่างนะเก้าสอง เก้าสี่แล้วก็ห้าสองอันนี้ชุดของคนนครศรีต่อมานะคะของวพอ่ะงวดนี้นะให้มาเจ็ดหกหางเดียวจะเป็นชุดล่างเน้นๆถ้าตัวกันนะจะกันที่เจ็ดแปดอ่านี่มีตัวกันด้วยนะคะแล้วคราวนี้เพื่อนๆถามว่าเรางวดที่แล้วเข้าไหมอ่ะงวดที่แล้วนะคะเข้านะให้มาเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะอ่าชื่อซึ่งก็อืมเสียดายมากเลยนะคะชุดสามตัวเนาะแต่ก็อ่ายังไงเพื่อนๆก็อืมติดเอาไว้นะมันแค่หางเดียวเองเนาะเจ็ดหกหกเจ็ดตัวกันก็เจ็ดแปดแค่นั้นนะคะอ่าสำหรับเลขนี้นะให้มาทั้งหมดเลยจะเป็นแค่แนวทางนะคะสองสาม สองห้า สองแปด สามห้า สามแปดแล้วก็ห้าแปดนะคะทั้งหมดหกชุดเออจะเน้นที่แปดด้วยหรือเปล่านะคะแปดกับสามอ่าสำหรับหนุ่มอุบลวันนี้นะคะสิบหกกันยาบนวิ่งสามนะคะห้า สอง สาม สองตัวล่างวิ่งหกนะชุดสองตัวหกเจ็ดนะคะอ่ะอันเนี้ยนะทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยหางเดียวอ่ะคนคอหวยวันนี้เด่นล่างเลยชุดเด่นนะคะจะเป็นแปดแปด สี่ศูนย์ สี่ห้านะคะไม่ออกให้รู้ไปนะคะวันนี้ลองดูดูแล้วก็อย่าลืมที่ห้าแปดด้วยคือแนวทางทั้งหมดอะนะคะให้ดูตรงที่วงเนาะจะเป็นตัวเน้นนะอ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะกลุ่มไอรักอุ่นไอรักนะคะล่างนะจัดให้ที่หกสี่สี่หกหางเดียวนะคู่โต๊ดนะคะหางเดียวแต่เป็นคู่โต๊ดนะอันนี้จะเป็นเลขล่างอ่าต่อมานะคะรัฐบาลไทยวิ่งศูนย์เนาะจะเน้นเน้นที่ศูนย์เจ็ดแต่ถ้ามาเต็มๆนะจะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเน้นหางเดียวเลยศูนย์เจ็ดแอดเวลานะคะบนล่างนะวันนี้บนให้มาห้าสามเจ็ด เก้าสามเจ็ด หกสามเจ็ดนะชุดสองตัวสามเจ็ดนะคะถ้าล่างจะเป็นห้าแปดกับหกแปดนะเอ้ยล่ะนะคะเออจะเน้นที่สามเจ็ดหรือเปล่า อ่ะต่อมาหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะชุดสามตัวนะอ่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยหนึ่งสองหลักสิบห้าหกแล้วก็หลักหน่วยสี่ห้าอ่าเพื่อนๆจับแต่ละตัวมาประกบกันได้เลย อ่าสำหรับแอดลัสนะคะตอนนี้ไปหาเลขล่างเลยเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดกับหกหกอันเนี้ยนะคะอันนี้เนาะจะเป็นชุดที่แบบว่าน่าลุ้นเลย อ่ะต่อมานะคะของอ่าวินะคะดับบนหนึ่ง เด่นบนจะเป็นสี่รองสามกับหกคู่โต๊ดบนนะจะเป็นสี่ สาม สี่ หก สาม หก ศูนย์ เก้านะเด่นล่างศูนย์รองห้ากับหนึ่งคู่ล่างนะคะศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่งแล้วก็เก้า ห้านะคะอีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะสูตรเดินดี งวดที่แล้วนะเดินดีเลยนะคะห้าเจ็ดวันนี้นะสูตรเดินดีเช่นกันนะคะให้มา เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดเนาะชุดสามตัวสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดแปดนะคะอันเนี้ยให้เพื่อนๆสังเกตดูแนวทางตัวเลขดีๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะสรุปเลขตัวไหนบ้าง หลังจากที่ดูข้อมูลไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเนี้ยตัวที่จะจับชนในตอนนี้นะที่ชนออกมาได้ทั้งหมดอ่ะมันจะมีเลขที่ชนมาทั้งหมดสามชุดใช่ไหมสามตัวอีกหนึ่งชุดแต่ว่านะคะที่ชนทั้งหมดสิบสำนักอ่ะจะมีอยู่แค่ชุดเดียวนะแต่ว่าเลขเนี้ยนะคะชุดนี้ดังแน่นะ คืองวดที่แล้วอ่ะแอดกอนนะให้มาเจ็ดห้าห้าเจ็ดหางเดียวอ่ะดังแน่ดังแน่แต่บอกว่าซื้อได้นะคะนั่นก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วออกจริงๆวันนี้นะคะขอเป็นชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวของแอดกอนเนาะที่บอกว่าดังแน่ที่เพื่อนๆดูข้อมูลมานะคะนั่นก็คือเจ็ดห้าหก หางเดียวเลยนะคะชุดสามตัวก็ ถ้าใครอยากมีโชคอะลองลุ้นนะเจ็ดห้าหกแล้วคราวนี้ ชุดสองตัวชุดสองตัวที่จับชนมาแล้วคราวนี้มาชนทั้งหมดนะมาชนทั้งหมดอ่ะจะเป็นหกเจ็ดนะที่ว่าชนเยอะที่สุดแต่นะคะว่าของกุยสอเกาอ่ะงวดที่ผ่านมานะเออเข้าเข้าติดมาอยู่ที่จ๋าเห็นมานะประมาณสองงวดสามงวดนี่แหละที่ที่ชุดสองตัวที่ฟันอะที่เน้นอะเข้านะคะงวดนี้นะคะจะเน้นที่ห้าเจ็ดเอ่อขออภัยค่ะที่ห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดใช่ไหมสองชุดแต่ว่าถ้าชนจริงๆอ่ะชนที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะ อ่ะแต่ว่าห้าแปดก็สวยให้ติดไว้นะที่จริงอ่ะมีสามชุดนะแต่ชนที่เยอะที่สุดก็คือหกเจ็ดนะแล้วค่ะนี้ ของกุยสอเก้าอ่ะตัวเน้นนะสองชุดนะคะห้าแปดกับเจ็ดแปด แล้วค่ะเนี่ยตัวชนจริงๆอ่ะนั่นก็คือเจ็ดแปดแล้วก็ของแอดกอนนะคะเจ็ดห้าหกอันนี้ดังแน่เนาะอันนี้เอาตั้งแต่ต้นงวดเลยถ้าใครหาซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะสุดท้ายนี้จ๋าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตามก็อย่าอย่าลืมนะคะ รักจ๋าให้มากๆรักรักให้นานๆเลยนะคะถ้าใคร อยากคุยนะคะก็ ลองเข้ามาที่เพจของจ๋านะคะนั่นก็คือเพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เหมือนเหมือนเดิมนะคะชื่อเดียวกับของ YouTube เลยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะคือว่าจะทักเข้ามาคุยในกล่องข้อความของเพจอะง่ายกว่านะคะง่ายกว่าที่จะคุยกันทาง YouTube เนาะเพราะว่า YouTube อ่ะมันมันเป็นคอมเมนต์อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นเพจอ่ะมันจะเป็นกล่องข้อความเนาะ เป็นกล่องแชทนั่นแหละนะคะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอให้ได้โชคกันในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ